กล่าวมีรากฐานมาจากยุทธวิธีดั้งเดิมของกองทัพไทยที่เคยถูกนำมาใช้ในยุคสงครามเย็น แต่ครั้งนี้ถูกปรับปรุงใหม่ให้เหมาะสมกับยุคสมัย โดยเพิ่มเทคโนโลยีและการข่าวสมัยใหม่เข้ามาผสมผสาน เพื่อให้สามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ปัจจุบันกองทัพไทยได้ส่งหน่วยรบเคลื่อนที่เร็วเข้าไปตรึงกำลังบริเวณชายแดน พร้อมหน่วยลาดตระเวนทางอากาศและโดรนตรวจการที่บินสำรวจตลอด 24 ชั่วโมง สถานการณ์ในพื้นที่ถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดจากทั้งในและต่างประเทศ เนื่องจากพรมแดนไทยกัมพูชาเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจและการเมืองอย่างยิ่ง ในขณะที่รัฐบาลไทยยืนยันว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้เป็นเพียงมาตรการป้องกัน ไม่ใช่การรุกรานแต่หลายฝ่ายมองว่าความตึงเครียดอาจบานปลายได้หากเกิดความเข้าใจผิดหรือมีเหตุยิงปะทะ แม้จะมีความพยายามทางการทูตในการลดความร้อนแรง แต่รายงานข่าวจากพื้นที่ระบุว่าฝ่ายกัมพูชาเองก็ได้เสริมกำลังในฝั่งตรงข้ามเช่นกัน โดยมีกำลังทหารจากหลายจังหวัดเคลื่อนเข้าสู่แนวชายแดน สื่อท้องถิ่นของกัมพูชาบางแห่งรายงานว่าการเคลื่อนไหวของไทยถูกมองว่าเป็นการยั่วยุ ซึ่งอาจนำไปสู่การตอบโต้ในทางทหาร แต่ฝ่ายไทยยืนยันว่ากองทัพไทยไม่มีนโยบายเริ่มต้นความรุนแรง มีเพียงการปกป้องอธิปไตยและความมั่นคงของชาติเท่านั้น ขณะเดียวกันประชาชนในพื้นที่ชายแดนเริ่มกังวลกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น หลายหมู่บ้านมีการอพยพชั่วคราว เด็กๆถูกสั่งหยุดเรียนโรงเรียนบางแห่งถูกใช้เป็นศูนย์พักพิงชั่วคราว ส่วนหน่วยแพทย์ทหารได้เตรียมกำลังเพื่อรองรับผู้ได้รับบาดเจ็บหากมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น แหล่งข่าวภายในกองทัพเปิดเผยว่าการตัดสินใจของผบ.สส.ในครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยลำพัง แต่เป็นการประสานกับหน่วยงานความมั่นคงหลายฝ่าย ทั้งสภาความมั่นคงแห่งชาติหน่วยข่าวกรองและกระทรวงกลาโหมมีการประชุมลับหลายรอบก่อนจะมีคำสั่งออกมาอย่างเป็นทางการผบ.สส.ใช้น้ำเสียงหนักแน่นระหว่างการประชุม โดยระบุว่าหากมีการรุกล้ำอธิปไตยแม้แต่หนึ่งนิ้ว กองทัพจะต้องตอบโต้ทันที คำพูดนี้สะท้อนถึงความพร้อมและจุดยืนที่ชัดเจนของไทยในการรักษาผลประโยชน์ของชาติ ในอีกด้านหนึ่งนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงระบุว่าสถานการณ์นี้ไม่ใช่เพียงความขัดแย้งทางชายแดนธรรมดา แต่มีมิติทางการเมืองและเศรษฐกิจซ่อนอยู่ โดยเฉพาะเรื่องผลประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ทับซ้อน เช่นป่าไม้แหล่งน้ำและเส้นทางการขนส่งที่มีมูลค่ามหาศาล หลายฝ่ายเชื่อว่ากัมพูชาเองต้องการสร้างแรงกดดันทางการเมืองในช่วงที่ภายในประเทศกำลังมีความเปลี่ยนแปลงผู้นำ และอาจใช้สถานการณ์ชายแดนเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของประชาชนภายในประเทศ ขณะเดียวกันรัฐบาลไทยก็ต้องรักษาภาพลักษณ์ของความแข็งแกร่งต่อหน้าสังคมโลก ภายในค่ายทหารหน่วยรบพิเศษและหน่วยปืนใหญ่ได้รับคำสั่งเตรียมพร้อมเต็มอัตราศึก อาวุธยุทโธปกรณ์ขั้นสูงเช่นปืนใหญ่ระยะไกลเครื่องยิงจรวดและรถหุ้มเกราะได้ถูกเคลื่อนย้ายเข้าพื้นที่อย่างต่อเนื่อง พร้อมกับการสนับสนุนทางอากาศจากฝูงบินลาดตระเวนและเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธ ทหารในพื้นที่ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าพวกเขาไม่ต้องการสงคราม แต่ก็พร้อมหากจำเป็นต้องปกป้องประเทศชาติ ความรู้สึกของคนในกองทัพจึงเป็นทั้งความกังวลและความภาคภูมิใจในเวลาเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีการเผยภาพดาวเทียมที่แสดงให้เห็นการเคลื่อนไหวของกำลังทหารทั้งสองฝ่ายในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา มีการขุดสนามเพลาะตั้งจุดตรวจและขนส่งยุทธปัจจัยเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ด้านประชาชนไทยในจังหวัดชายแดน เช่นสระแก้วบุรีรัมย์และสุรินทร์ ต่างติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดหลายคนกล่าวว่าพวกเขายังหวังให้สถานการณ์คลี่คลายโดยไม่ต้องมีการยิงปะทะ เพราะหลายครอบครัวยังมีญาติหรือคนรู้จักที่อยู่ฝั่งกัมพูชา แม้สถานการณ์จะดูตึงเครียดแต่รัฐบาลไทยยังคงยืนยันว่าการทูตยังเป็นช่องทางหลักในการแก้ปัญหา กระทรวงการต่างประเทศได้ส่งสัญญาณพร้อมเปิดการเจรจากับรัฐบาลกัมพูชาในทุกระดับ เพื่อหลีกเลี่ยงความสูญเสียที่ไม่จำเป็น ขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน เช่นเวียดนามและลาวกำลังจับตาเหตุการณ์นี้อย่างใกล้ชิด เพราะหากความขัดแย้งลุกลามอาจกระทบต่อเสถียรภาพทั้งภูมิภาค ในโซเชียลมีเดียคนไทยจำนวนมากออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างดุเดือด บางส่วนเรียกร้องให้รัฐบาลใช้ท่าทีแข็งกร้าวเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของชาติ ขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งเห็นว่าควรหลีกเลี่ยงความรุนแรงและหันมาใช้วิธีทางการทูตแทน การถกเถียงนี้สะท้อนให้เห็นถึงความห่วงใยของประชาชนต่อประเทศชาติ แต่ก็เป็นสัญญาณเตือนว่าความแตกแยกทางความคิดภายในประเทศเองก็อาจเป็นปัจจัยที่ทำให้สถานการณ์ซับซ้อนยิ่งขึ้น ปัจจุบันผบ.สส.ได้ลงพื้นที่ตรวจแนวชายแดนด้วยตนเอง มีรายงานว่าเขาได้ให้กำลังใจกำลังพลและตรวจสภาพความพร้อมของฐานทัพต่างๆ โดยย้ำว่าทุกการเคลื่อนไหวต้องอยู่ภายใต้กรอบกฎหมายระหว่างประเทศ และต้องไม่ละเมิดสิทธิมนุษยชนของประชาชนในพื้นที่ ทั้งนี้ยังมีคำสั่งให้หน่วยงานทหารทำงานร่วมกับฝ่ายปกครองและตำรวจในพื้นที่ เพื่อรักษาความสงบและความปลอดภัยของประชาชนในเขตชายแดน ท้ายที่สุดแม้คำสั่ง บุกตาควาย และแผน จักรพงษ์ภูวนาถจะเป็นเพียงการเตรียมพร้อมเชิงยุทธศาสตร์ แต่ก็เพียงพอที่จะสร้างแรงสั่นสะเทือนทั้งในประเทศและต่างประเทศ ความตึงเครียดนี้อาจคลี่คลายหรือปะทุขึ้นอีกครั้ง ขึ้นอยู่กับท่าทีของทั้งสองฝ่ายในอีกไม่กี่วันข้างหน้า สิ่งที่คนไทยส่วนใหญ่หวังในตอนนี้คือให้ความขัดแย้งครั้งนี้จบลงด้วยสันติวิธี ไม่ใช่ด้วยเสียงปืนหรือควันไฟจากสมรภูมิชายแดน เพราะทุกชีวิตที่อยู่ในแนวหน้า ล้วนคือคนไทยที่รักชาติและต้องการเพียงสันติภาพที่ยั่งยืน นับตั้งแต่เกิดเหตุความตึงเครียดที่ตาควาย ความเคลื่อนไหวของกองทัพทั้งสองประเทศก็อยู่ภายใต้สายตาของสื่อทั่วโลก โดยเฉพาะสำนักข่าวจากยุโรปและเอเชียที่ต่างให้ความสนใจต่อความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชา ซึ่งทั้งสองประเทศมีประวัติศาสตร์ร่วมกันยาวนาน ทั้งในด้านวัฒนธรรมเศรษฐกิจและการเมืองแต่ก็เต็มไปด้วยความเปราะบางเมื่อพูดถึงเรื่องพรมแดนและพื้นที่ทับซ้อน สื่อหลายสำนักรายงานว่าความขัดแย้งในครั้งนี้อาจไม่ใช่แค่เรื่องของอาณาเขตเท่านั้น แต่อาจเกี่ยวข้องกับการเมืองภายในของทั้งสองประเทศ โดยเฉพาะในช่วงที่รัฐบาลของทั้งไทยและกัมพูชากำลังเผชิญแรงกดดันจากประชาชนในประเทศของตนเอง นักวิเคราะห์บางรายมองว่าการที่ผบ.สส.ไทยตัดสินใจ ทุบโต๊ะ และออกคำสั่งครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อแสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้นำที่เด็ดขาดและความพร้อมของกองทัพไทยในการรับมือกับทุกสถานการณ์ ขณะเดียวกันก็อาจเป็นสัญญาณส่งถึงประเทศเพื่อนบ้านว่าไทยจะไม่ยอมถูกกดดันจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่ในอีกมุมหนึ่งนักวิชาการด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศบางส่วนกลับเตือนว่าการเคลื่อนไหวเชิงรุกเกินไปอาจทำให้สถานการณ์ลุกลาม จนกระทบต่อภาพลักษณ์ของไทยในเวทีโลก โดยเฉพาะในสายตาของประชาคมอาเซียนที่เน้นการแก้ไขปัญหาด้วยการเจรจามากกว่าการใช้กำลัง ขณะเดียวกันเสียงสะท้อนจากพื้นที่ชายแดนยังคงดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง ประชาชนในหลายอำเภอเล่าว่ามีเสียงระเบิดเบาๆดังมาจากฝั่งตรงข้ามในยามค่ำคืน บางจุดมีการซ้อมรบจำลองเพื่อเตรียมพร้อมหากสถานการณ์ไม่สามารถควบคุมได้ หลายครอบครัวเริ่มย้ายผู้สูงอายุและเด็กออกจากพื้นที่ ขณะที่ร้านค้าชายแดนซบเซาลงอย่างเห็นได้ชัดเพราะการขนส่งสินค้าถูกจำกัด เจ้าของร้านอาหารรายหนึ่งในจังหวัดสระแก้วกล่าวว่า เราไม่อยากให้เกิดสงครามอีกเพราะมันจะกระทบกับคนธรรมดาอย่างเราๆที่อยู่ตรงนี้เราแค่อยากให้ทหารทั้งสองฝ่ายคุยกันแล้วจบด้วยดี คำพูดนี้สะท้อนให้เห็นถึงความกังวลของคนเล็กคนน้อยที่ต้องอยู่ท่ามกลางความไม่แน่นอน ในด้านการข่าวมีรายงานว่ากองทัพไทยได้ใช้เทคโนโลยีดาวเทียมและระบบเรดาร์ขั้นสูงในการตรวจจับความเคลื่อนไหวของกองกำลังฝ่ายตรงข้าม มีการแบ่งโซนยุทธศาสตร์ออกเป็นหลายระดับ ตั้งแต่ระดับป้องกันเบื้องต้นจนถึงระดับตอบโต้เชิงรุก ซึ่งทั้งหมดอยู่ภายใต้รหัสยุทธการ จักรพงษ์ภูวนาถที่มีรายละเอียดเป็นความลับสุดยอด แม้ไม่ได้มีการเปิดเผยข้อมูลต่อสาธารณะ แต่แหล่งข่าวระบุว่ามีการเตรียมแผนสำรองไว้หลายชั้น รวมถึงการสนับสนุนทางอากาศจากฐานทัพในภาคอีสาน และการเชื่อมต่อกับกองเรือในอ่าวไทย เพื่อเตรียมพร้อมในกรณีที่สถานการณ์ขยายวงกว้าง สิ่งที่น่าสนใจคือการตอบสนองของรัฐบาลกัมพูชา หลังจากมีข่าวคำสั่ง บุกตาควาย ออกมารัฐบาลพนมเปญได้ออกแถลงการตอบโต้ทันที โดยระบุว่าไทยควรใช้การเจรจาแทนการใช้กำลัง พร้อมทั้งเตือนว่าหากไทยละเมิดเส้นพรมแดน กัมพูชาจะถือว่าเป็นการรุกรานอธิปไตยและจะดำเนินการตอบโต้ในทุกระดับ คำแถลงนี้ทำให้สถานการณ์ยิ่งร้อนแรงขึ้น ขณะเดียวกันก็มีข่าวลือว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงของทั้งสองประเทศได้มีการติดต่อกันอย่างลับๆ เพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์ลุกลามไปสู่ความรุนแรง ในระดับประชาชนโซเชียลมีเดียของทั้งสองประเทศต่างเต็มไปด้วยข้อความชาตินิยมและการปลุกกระแสทางอารมณ์ หลายโพสต์ใน Facebook และ X Twitter เดิม มีการแชร์ภาพทหารไทยประจำแนวชายแดน พร้อมแคปชั่นปลุกใจเช่น เพื่อแผ่นดินไทยเราพร้อม หรือไม่มีใครแตะต้องผืนแผ่นดินไทยได้ ขณะที่ฝั่งกัมพูชาก็มีโพสต์แนวเดียวกันที่เน้นความภูมิใจในกองทัพของตนเอง ปรากฏการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงพลังของสื่อสังคมออนไลน์ที่มีอิทธิพลต่อความคิดเห็นของประชาชนและอาจส่งผลต่อแรงกดดันทางการเมืองโดยตรง ในกรุงเทพมหานครสื่อมวลชนจำนวนมากได้เข้าไปสัมภาษณ์นักวิชาการและอดีตนายทหารระดับสูงเกี่ยวกับสถานการณ์ล่าสุด หลายคนให้ความเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่า แม้กองทัพไทยจะมีศักยภาพเหนือกว่ากัมพูชาในหลายด้าน ทั้งกำลังพลอาวุธและเทคโนโลยีแต่การปะทะกันจริงๆย่อมไม่ก่อให้เกิดผลดีต่อฝ่ายใด เพราะความสูญเสียย่อมตกอยู่กับประชาชนทั้งสองประเทศ นักวิชาการบางรายจึงเสนอให้รัฐบาลไทยเปิดโต๊ะเจรจาโดยมีประเทศที่ 3 ในอาเซียนเป็นคนกลาง เช่นเวียดนามหรือสิงคโปร์เพื่อช่วยคลี่คลายสถานการณ์ นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าองค์การสหประชาชาติ UN และองค์การว่าด้วยความมั่นคงและความร่วมมือในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ASEAN Defense Ministers Meeting ได้ส่งสัญญาณเตือนให้ทั้งสองฝ่ายใช้ความยับยั้งชั่งใจ โดยเตรียมพร้อมเข้ามามีบทบาทหากเกิดเหตุปะทะจริง ซึ่งถือเป็นสัญญาณสำคัญว่าชุมชนนานาชาติกำลังจับตาความเคลื่อนไหวของไทยอย่างใกล้ชิด กลางคืนของวันที่ผบ.สส.ออกคำสั่งมีภาพไวรัลเผยแพร่บนโลกออนไลน์ เป็นภาพทหารไทยยืนประจำแนวพร้อมธงชาติไทยโบกสะบัดอยู่เหนือยอดเขา แสงไฟจากค่ายทหารส่องสว่างกลางความมืด ภาพนั้นถูกแชร์ไปทั่วและกลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าและความภาคภูมิใจของคนไทย ภายในเวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมงมียอดดูมากกว่าหลายล้านครั้งและกลายเป็นไวรัลบนทุกแพลตฟอร์ม ในท้ายที่สุดไม่ว่าผลลัพธ์ของเหตุการณ์นี้จะจบลงเช่นไร สิ่งที่เห็นได้ชัดคือความสามัคคีของคนไทยที่กลับมาอีกครั้งในยามที่ประเทศต้องเผชิญภัยคุกคามจากภายนอก คนไทยจำนวนมากแสดงความพร้อมที่จะยืนเคียงข้างกองทัพและประเทศชาติ เสียง เรารักประเทศไทย และเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ ดังก้องอยู่ทั่วโลกออนไลน์แม้จะมีความวิตกกังวลแต่ก็มีความหวังว่าผู้นำทั้งสองประเทศจะเลือกเส้นทางแห่งสันติ ไม่ใช่สงครามเพราะในท้ายที่สุดไม่มีใครอยากเห็นเลือดเนื้อของผู้คนหลั่งไหลเพราะความเข้าใจผิดทางการเมืองหรืออำนาจ หากมองในมุมของผู้ผลิตสื่อหรือยูทูบเบอร์ข่าวนี้ถือเป็นเนื้อหาที่มีมิติทางอารมณ์สูงมาก มีทั้งความเข้มข้นของสถานการณ์ ความกล้าหาญของทหารความรักชาติและความหวังของประชาชนจึงสามารถดัดแปลงเป็นสคริปต์วิดีโอแนวสารคดีเชิงข่าวได้อย่างดี ผู้บรรยายสามารถใช้เสียงจริงจัง เน้นน้ำเสียงหนักแน่นและจังหวะช้าในช่วงที่กล่าวถึงคำสั่งของผบ.สส.แล้วค่อยเร่งจังหวะในช่วงที่พูดถึงการเคลื่อนไหวทางชายแดน เพื่อให้ผู้ชมรู้สึกถึงแรงกดดันและความตึงเครียด จากนั้นจึงลดโทนเสียงลงในตอนท้ายเมื่อพูดถึงความหวังและสันติภาพ เพื่อให้ผู้ชมรู้สึกอิ่มเอมและซาบซึ้ง และนี่คือจุดสำคัญที่ควรฝากไว้ในตอนท้ายของวิดีโอ ทุกความขัดแย้งทางการเมืองหรือชายแดน ไม่มีใครเป็นผู้ชนะที่แท้จริงเพราะสิ่งที่สูญเสียที่สุดคือชีวิตของผู้คน สงครามอาจสร้างวีรบุรุษแต่สันติภาพสร้างอนาคตคำพูดนี้อาจเป็นประโยคปิดท้ายที่ทรงพลังที่สุดสำหรับสคริปต์ YouTube ชิ้นนี้